โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า โกคูกับโกฮัง LR <laughs> ต้องพูดชื่อด้วยเหรอวะนะเป็นตัวละคร LR ของด่านเป็นของรางวัลจากด่าน SBR นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นของรางวัลจากด่าน SBR เป็นตัวที่ 4 นะตัวแรกเป็นของ LR โกฮัง ตัวที่ 2 เป็นของ LR โกคูตัวที่ 3 เป็นของ LR โกคูบูมาตอนภาคตอนเด็กนะครับแล้วก็นี่คือตัวที่ 4 นะซึ่งในเซิร์ฟ Japan เนี่ยมีถึงตัวที่ 5 แล้วนะครับซึ่งเซิร์ฟเรายังไม่ถึงต้องรอมันอัปเดตด่าน SBR มาใหม่ก่อน ซึ่งผมก็ได้มา 4 เส้นทางนะครับผมอัพ 100%แล้วก็ลิงก์ผมไม่ได้อัพมามากมายนะอันนี้ไม่ได้ฟาร์มลิงก์เลยนะครับขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือหน้าตาสำหรับการปลดดาวลุงอัพเวลเต็มก็ประมาณนี้นะครับ HP 18,000 ATK 18,000 Defense 12,000 ตัวนี้เนี่ยเป็นผู้นำให้กับแคทของ Goku Family นะครับ มันจะนำเป็นบวกคี4คีแล้วก็บวก HP ATK Defense อีก 120%นะครับ ก็เอามานำให้กับแคท Go Fam ได้บวก4คี ถ้าไม้ตายนะครับผมไม้ตาย 12 คีนะครับผมนะจะเป็นการโจมตีแบบ Colossal Damage นะครับ แล้วก็สร้าง การ seal super attack นะครับ สามารถ seal ไม้ตายของศัตรูได้ ก็จบแล้วนะครับ หลักๆคือเอฟเฟกของมันก็คือการ seal super attack นะครับ ไม้ตายเล็ก ส่วนไม้ตายใหญ่เนี่ยครับ ก็จะสามารถ stack defense ได้นะครับแบบไม่จำกัด 99 turn เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตีแบบ mega colossal damage ก็คือหมายความว่าไม้ตายใหญ่สามารถ stack defense ได้ นี่ก็คือหนึ่งตัวละคร LR ที่สามารถ stack defense ได้นะครับ แต่ว่าต้องตีไม้ตายใหญ่เท่านั้น ไม้ตายเล็กไม่นับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ส่วน passive ของตัวละครตรงนี้นะครับ เปิดมามี buff defense ให้ตั้งต้นที่ 59%นะครับ แล้วก็จะบวก ATK เพิ่มอีก 59%เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตาย พร้อมยังบวก ATK เพิ่มอีก 58%นะครับ เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายใหญ่นะครับผมนะ แล้วก็จะบวกคีบวก 5 แล้วก็สามารถฮิวเลือดได้อีก 8%นะครับ เมื่อยืนอยู่ช่องที่ 3 หลังจบ turn นะครับ นั่นก็หมายความว่าเวลามันยืนช่อง 3 เนี่ย มันได้ buff คีเพิ่มตอนโจมตีใช่ไหม หรือไงวะ ตอนโจมตีหรือตอนจบ turn เนี่ยตอนโจมตี ส่วนเรื่องการฮิวเลือด 8%เนี่ย มันจะได้ตอนจบ turn อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมนะ ผมไม่แน่ใจว่าไอการบวกคีนี่คือมันจะบวกหลังจากจบ turn มันจะบวกยังไงวะ ผมไม่แน่ใจนะ ต้องลองเล่นดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมยังไม่ชัวร์100%แต่ก็คิดว่าน่าจะบวกต่อทำการโจมตีมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ กลับมาเรื่องของ passive อันช่วงแรกนะครับ บวก ATK 59%ไม่ทำการโจมตีไม้ตายนะ ไม้ตายเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากแรงขึ้นเนี่ยต้องตีไม้ตายใหญ่ ส่วน link skill นะครับ link skill ของเขาก็หลักๆ ก็เป็น link LR Legendary Power นะครับ link damage เนาะแล้วก็ลิงก์พลังขึ้นเต่า นะครับ link C Fighter ก็เป็น link damage เหมือนกันนะฮะ มี Shocking Speed อยู่ลิงคินะแล้วก็ cat ของเขานะครับมีอยู่น้อยมากแค่3 cat นะครับ cat โกคูแฟมพลังขึ้นเต่าแล้วก็จอยฟอร์ส มันคงเป็นตามขนบธรรมเนียมตัวละคร SBR ไปแล้วอ่ะคือ cat แม่งจะน้อยมากจริงๆ <laughs> cat แม่งน้อยอ่ะแล้วแบบมันเล่นได้หลายมันหลาย cat ก็ไม่มันก็ไม่หลาย cat ไงมันน้อยเกินไปอ่ะ อย่างนั้นก็คือได้มาเนี่ยมันก็แบบ เป็นของรางวัล SBR ก็จริงแต่คือมันก็หยิบมาใช้งานได้ ค่อนข้างจะน้อยเหมือนกันนะรู้สึกที่ผมเล่นมาจากประสบการณ์แล้วเนี่ยนะฮะ ก็นั่นแหละครับมาลอง test ดูว่าเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับมันจะ damage ขนาดไหน ความเก่งกาจจะขนาดไหนก็มาลอง test ในทีมนี้เลยนะครับโอเคไปฮะลุยได้ ก็ต้องบอกก่อนว่าผู้นำทีมของเราเนี่ยเป็นของโกฮังโกเทน LR นะครับซึ่งโกฮังโกเทน LR นะครับผู้นำเปอร์เซ็นต์ของ defense เนี่ยมันนำเปอร์เซ็นต์แค่ 130% ถูกไหมนำให้กับโกแฟมก็จะหมายความว่า ในการ test ครั้งนี้นะครับ defense มันเนี่ยมันจะมี defense ที่น้อยกว่าปกตินะครับหลักๆคือเปอร์เซ็นต์ defense ของทีมผู้นำเนี่ยมันต้องนำประมาณ 150% เป็นขั้นต่ำผมว่านะอันนี้คือมันนำแค่ 130% เองก็นำเท่าทีมสีของตัวละครผู้นำลีกสี ECA เลยนะครับซึ่งนี่ก็คือ defense ของเจ้า LR โกคูกับโกฮัง SBR นะครับ ในทีมนี้นะครับ defense อยู่ที่หลัก 98,000 นะเกือบหลักแสนนะครับซึ่งเขาก็สามารถ stack defense ได้นะครับจากการโจมตีท่าไม้ตายใหญ่ แต่ผมคิดว่าปัญหาหลักๆของเขาก็คือเรื่องของไม้ตายใหญ่อะไรครับ เป็นสิ่งที่แบบทำได้ยากเหมือนกันเพราะว่าลิงคีไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเท่าไหร่นะลิงบวกคีอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เลยอะ เทอร์นี้ขนาดมี support คีอย่างของเจ้าโกคู SBR ยังคีไม่ถึงเลยฮะ จริงๆผมว่าเรื่องข้อเสียคือเรื่องคีแหละมันได้ยากไปหน่อยนะครับแต่ถือว่าเปิด defense มาได้สวยนะ 99,000 defense นะครับดูดีอยู่นะ ก็โอเคมา ไม้ตายได้ยากมาก <laughs> ขนาดไม้ตายเล็กไม่ยังจะไม่ได้ให้เลยเนี่ย <laughs> เก็บเข้าไปฮะโอเค นะ คือ LR ที่มันทำไม้ตายใหญ่ได้ยากนี่คือเป็น LR ที่แบบว่า จะเรียกว่าแย่ก็ไม่เชิงนะมันก็ถือว่าแย่ระดับหนึ่งอ่ะ คือถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะมันคงไม่ได้แย่มากหรอกถ้าเป็นสมัยเนี่ยครับ LR ที่มันได้ไม้ตายใหญ่ยากนี่คือแบบเป็น LR ที่แบบ ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยก็ว่าได้อ่ะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ 1,600,000 damage ไม้ตาย12คีนะฮะ แต่ว่า ถ้าไม้ตายสวยนะไม้ตายมันสวยมากเลยแอนิเมชันภาพไม้ตายดูสวยมาก นะครับ turn นี้ก็มี support นะครับตีเป็น 1,600,000นะครับผมไม้ตายเล็กนะอย่าลืมว่าเวลาตีไม้ตายใหญ่เนี่ยมันจะบวก ATK เพิ่มอีก 59% คือยังไงก็แล้วแต่นะครับไม้ตายใหญ่จะแรงกว่าไม้ตายเล็กแบบแน่ๆครับการตีเลยจะแรงกว่าแน่ๆฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าเสน่ห์หลักของมันก็คือเรื่องของการที่มันสามารถ stack defense ได้แต่ด้วยความที่ว่ามันทำไม้ตายใหญ่ได้ยากเนี่ย มันเลยเป็นสิ่งที่แบบเป็นข้อเสียอันใหญ่หลวงของมันเลยก็ว่าได้นะ เทอร์นี้นะครับ support ของโกคูกับโกฮังเพราะลูก EZA มา ไม้ตายใหญ่ก็ยังจะได้ยากอยู่ดีแฮะ คือการที่คุณจะไม่ได้ไม้ตายใหญ่นี่คือเป็นเรื่องปกติเลยของมันอ่ะผมว่า เรื่องปกติเลยนะโอเคผมจะพยายามให้เขาได้ไม้ตายใหญ่แล้วกันนะ ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวละครที่ควรยืนช่อง3ซะด้วยไง ซึ่ง ลูกแก้วนี่ค่อนข้างจะแย่นะฮะ ได้ปะวะเหมือนจะไม่ได้แฮะ ไม่น่าจะได้นะผมว่าไม่ได้จริงด้วย นี่ไงขนาดไม้ตายเล็กยังไม่ได้เลยฮะไม้ตายเล็กยังไม่ได้เลยอะ แย่มากมาจังหวะไม่ได้จริงๆ <laughs> ยืนช่อง3มาแล้วกันนะจะรู้ด้วยว่าเวลามันยืนช่อง3เนี่ยไอ้ passive ในการบวกคีนี่คือมันบวกตอนโจมตีหรือไม่ หรือว่าบวกตอน จบ turn นะครับเพราะว่าผมก็ยังงงอยู่นะครับไม่ได้ลองเล่นจริงจังก็เลยยังงงว่ามันทำงาน passive บวกคียังไงกันแน่นะครับก็เดี๋ยวได้รู้กันนะโอเค แต่ถ้ามันเป็นตัวละครที่ยืนช่อง3และบวกคีบวก5คีนี่คือแสดงว่า มันเป็นตัวละครที่ควรยืนช่อง3แบบจริงจังอ่ะ โอเคแสดงว่าบวกคีตอนยืนช่อง3จริงๆด้วยครับตอนโจมตีช่อง3นะ นี่ครับไม้ตาย18คีแม่งสวยมากเลย ขึ้นเต่าของโกคูกับโกฮัง นะครับโกฮังปล่อยมาเซนโคใช่ไหม เท่มากนะครับเมื่อกี้นะครับ damage อยู่ที่หลัก3ล้านผมเห็นอยู่ นะครับ3ล้าน damage นะครับ support 1ตัว damage ไม่ได้แย่นะ LR SBR แบบยังไม่ได้ EZA นะครับถือว่าดูดีเลยนะไม่ได้แย่3ล้าน damage ดูดีแล้วก็ลิงก์ไม่ได้อัพมาด้วยนะครับ นะ ผมว่าตัวแม่งเองแม่งควรยืนช่อง3จริงจังอะ แต่มันก็ขัดกับ skill ในการที่มันจะสามารถ stack defense ได้ไงเพราะว่าตัวละครสาย stack นี่คือต้องคอย stack ไปเรื่อยๆอ่ะ แบบคอยอยู่ role หลักไปเรื่อยๆครับคอย stack defense ไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าไอการที่มันสามารถ stack defense เนี่ยมันจะขึ้นไปได้ไวขนาดไหน ถ้ามันขึ้นได้ไวก็ถือว่า ดีไปจะได้แบบไม่ต้องมาคอยวน turn บ่อยอะไรอย่างนั้น นะ ไม่แน่มันอาจจะ stack defense ได้ไวก็ได้นะ เนื่องจากว่าเป็นตัวละคร LR นะครับ status มันเยอะอยู่แล้วไงนะ defense แบบ 12,000 ตั้งต้นอะไรอย่างนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะนะครับ เอาจริงมันก็ยืนช่อง1กับช่อง2ได้แหละมันควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ว่ามันได้คียากนะครับไอ้คีเนี่ยมันได้ยากแบบยากถึงขั้นสุดเลยก็ว่าได้ นะไม้ตายใหญ่นี่คือแม่งพึ่งลูกแก้วเยอะมากนะครับ นะพึ่งลูกแก้วเยอะเกินไปดังนั้นก็คือยืนช่อง3นี่คือเป็นสิ่งที่ดีสุดสำหรับมันและก็ได้ผมว่าจริงๆดีมากๆแล้วเพราะว่า passive มันทำให้เล่นอย่างนั้นอ่ะเพราะว่ายืนช่อง3ได้คีเพิ่มถึง5คี ซึ่งคีนี่คือสำคัญต่อแม่งมากเลยเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไม้ตายใหญ่เนี่ยมันจะแทบไร้ความหมายอะครับมันจะไม่เก่งเลยมันจะแบบ มันจะไม่สามารถเพิ่มความถึกจากตัวเองได้มันจะไม่สามารถตีแรงได้อะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่อย่างที่บอกไปนะครับไม้ตายเล็กเนี่ยมันจะตีได้เบากว่าไม้ตายใหญ่อยู่แล้วอย่างนั้นคือตัวเนี้ยไม้ตายใหญ่แม่งสำคัญมากโคตรสำคัญ ถ้าแม่งได้คีง่ามันจะโคตรเก่งเลยแต่แม่งขัดกันตรงนี้แหละครับคีได้ยากแต่ว่ากลับกันคือไม้ตายใหญ่แม่งสำคัญที่สุดแล้วสำหรับแม่งเอง มันขัดกัน ดังนั้นก็คืออย่างที่บอกครับไปยืนช่อง3เอาครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมันแล้วล่ะผมว่านะฮะ ดูซิว่าเปิดมาอย่างเงี้ยเนี่ยคีเขาจะพอหรือไม่นะครับ ดูครับลิงคีไม่ทำงานเลย <laughs> พอป่าวะได้น่าจะพอนะถ้าเราเก็บลูกแก้วให้ดีหน่อย แบบนี้ชึบ กี่ลูก7ลูกเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้จะได้กี่ลูกวะ7ลูก ก็ได้นะ7ลูก7ลูกก็ได้อยู่แหละโอเคลูกแก้วมาอย่างนี้ดีๆแล้วกัน7ลูกเก็บเข้าไปฮะ โอเคพอดีเป๊ะได้คีขึ้นมา7คีก็พอดีกับไม้ตายใหญ่พอดีครับเพราะว่ามันยืนช่อง3เนี่ยบวกคีเพิ่มอีก5คีก็เป็น1 2 3 4 5พอดีเป๊ะ18คีพอดีเป๊ะ เอาล่ะ defense ของเขานะครับหลังจาก stack มา1ครั้งนะครับขึ้นมาเป็นหลักแสนนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมาไวขนาดไหนเพราะว่า ไม่รู้สิ มันไวถือว่าไวไหม ถือว่าไวก็ได้นะเพราะว่าไอตอนแรกอะที่มัน defense 90,000 นี่คือมันมี support แต่ว่าตอนมันตีตอนนั้นอะตอนเมื่อกี้ที่มันตีไม้ตายใหญ่อะครับมัน no support ไง ก็อาจจะขึ้นมาประมาณหลัก 30,000 อะไรเงี้ยมั้งผมคิดว่านะ ถามว่ามันขึ้นไวไหมผมว่ามันก็ไม่ขึ้นไวหรอกครับ นะ ไม่ได้ขึ้นไวมากเท่าไหร่ นะ ผมว่าตัวเขาเองยังไปไม่สุดเท่าไหร่นะ แต่มันก็พอเล่นได้นะครับแต่ถามว่าคุณเล่นด่าน SBR ผ่านเสร็จเนี่ย ทุกด่านของไอ้ด่านแข่งนะครับ มันก็แน่นอนว่าคุณต้องมีทีมที่พร้อมระดับหนึ่งแล้วไงและคือได้ตัวนี้มามันก็แบบไม่ได้ช่วยคุณในการผ่านด่านอะไรได้ดีขึ้นนะเพราะว่า ตัวมันเองก็มีข้อเสียนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะ นอกจากว่าคุณจะหาประโยชน์จากมันได้แบบว่าเอามาเป็นผู้นำทีมของโกแฟมแบบคุณไม่ได้มีผู้นำโกแฟมอะไรอย่างนี้เอามาช่วยเล่นผ่านในด่านยาวอะไรเงี้ยว่าไปก็เป็นประโยชน์ก็ว่าก็ถือว่าดีนะถ้ามันเป็นประโยชน์ได้ก็ถือว่าดีแหละ นะครับแต่ สำหรับคนอย่างผมเนี่ยไอดีอย่างผมนี่คือแบบตัวมันเองก็ไม่ได้มีสิ่งที่ เราต้องหยิบมาเล่นบ่อยๆอ่ะมันไม่ขนาดนั้นไงมันเป็นตัวละคร SBR ที่แบบเอามาสะสมเฉยๆไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะฮะ แต่มันเองผมว่าแต่ผมก็พูดเลยนะว่าตัวมันเองมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะ เพียงแค่ว่ามันเอามาก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะตัวมันเองก็ถือว่า กลางๆนะครับถึงขั้นแบบ ไม่ดีอะไรเงี้ยนะมันแบบ มันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่แบบว่า มันยังไงอ่ะมันไม่ใช่ไม่ดีจริงๆนะแต่ว่า มันพึ่งหลายอย่างไปหน่อยแล้วคือแคทแม่งก็น้อยเกินไปอ่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันถือว่าเล่นโอเคอยู่นะครับ เอาล่ะ turn นี้นะครับน่าจะได้ไม้ตายใหญ่แบบง่ายขึ้นมาหน่อยนึงละเพราะว่า support ถึง2ตัวนะ support คีนะ แต่ ก็ยังไม่พอในการได้ไม้ตายใหญ่แบบยืนช่อง1ช่อง2อ่ะไม่พอจริงๆว่ะ ลูกแก้วมันไม่ใช่ว่าลูกแก้วไม่ดีนะแต่ตัวมันเองอ่ะ ตัวมันต่างหากให้มันพึ่งลูกแก้วเยอะเกินไปมันพึ่งเยอะเกินไปจริงๆเว้ย ต้องยืนแค่ช่อง3แบบจริงจัง นะครับ turn นี้นะครับ support 2ตัวนะครับ stack defense มาจากไม้ตายใหญ่2ครั้ง defense อยู่ที่ 150,000ผมก็เชื่อว่ามัน stack defense ได้ไวกว่าตัวละครตัวอื่นๆนะถือว่าขึ้นไวระดับหนึ่งนะไม่ได้ขึ้นช้านะเพียงแค่ว่า มันขึ้นช้าแม่งต้องยืนตำแหน่ง3ไงมันต้องรอวน turn นานก็เลยแบบว่ากลายเป็นตัวละครที่มัน stack defense ได้ช้าไปเลย ทั้งที่มันก็ควรจะ stack ได้ไวกว่านี้มากๆนะก็ง่ายๆแหละมันอดยืนช่องแรกไงอดยืนตำแหน่งแรกไปก็เลยแบบต้องมาคอยืนช่อง3ไปเพื่อเอา passive ทำงานในการบวกคีเพิ่ม5คี นะอะไรอย่างนั้นน่ะ คือมันผมว่าตัวแม่งขัดกันเองเว้ยตัวแม่งขัดกับเอฟเฟกต์ไม้ตายมากเลยขัดกับไม้ตายใหญ่มากตัว passive มันเองเนี่ยโคตรขัดกันเลยอ่ะไม่ดีเท่าไหร่นะ สรุปก็คือไม่ดีอ่ะ ผมว่ามันเองมันไม่ได้แย่หรอกแต่มันไม่น่าหยิบไปใช้งานอ่ะ นอกจากว่าใครจะแบบต้องการเล่นเพื่ออะไรสักอย่างจริงๆผมก็มองไม่เห็นว่ามันจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะ ไม่รู้สิพูดแรงไปหรือเปล่า ลองก่อนแล้วกันว่ายังไง เขาจะสามารถทำได้ขนาดไหนกันเชียว นะ4คิ เก็บเข้าไปฮะ ส่วนเรื่องของ damage เขาก็ถือว่าไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับตีหลัก2ล้าน3ล้าน18คิพอดีเป๊ะนี่คือเมื่อกี้ครับตีไป2ล้าน2นะฮะเห็นอยู่นะฮะ ถ้าเป็นคีเต็มหลอดน่าจะขึ้นเป็นหลัก3ล้านได้นะครับ ถามว่า damage มันรุนแรงไหม ก็ไม่ขนาดนั้นด้วยซ้ำอ่ะ นะไม่ได้ขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าเอาจริงก็คือเขาก็ยังสามารถที่จะ stack defense ได้จากไม้ตายใหญ่นะก็ คือไม้ตายใหญ่แม่งโคตรดีเลยเว้ย รอบนี้4ล้าน1นะครับเพราะว่า support แม่งเยอะมากเห็นไหมแม่งแรงจริงๆ แรงว่ะ เพราะว่า support 2ตัวแล้ว passive มันเป็น passive แบบบวกแบบ เป็น passive บวกรอบ2อ่ะบวกช่วง2อ่ะครับเลยบวกเปอร์เซ็นต์ damage ได้แรงมากๆเลย นะ damage มันแรงต่อเมื่อตัวละคร support มีเยอะหรือไม่เยอะนะครับ support นี่สำคัญเลย แต่ เหมือนเดิมเลยลงเอยเรื่องเดิมคือแม่งเรื่องคิแหละฮะไม้ตายแม่งเอฟเฟกต์ดูดีมากอะ ไม้ตายแม่งตีแรงแล้วก็แบบ สามารถที่จะเพิ่ม defense ตัวเองได้ด้วยแบบ stack ได้ แต่แม่งสิ่งสำคัญเลยก็คือแม่งได้คิยากนี่แหละคือสิ่งสำคัญต่อของแม่งเลยเว้ย นะสำคัญแบบ สำคัญมากๆแต่แม่งก็ทำยากก็เลยแบบกลายเป็นว่าแม่งเองก็กากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบแย่ไปเลย ทั้งที่มันก็ควรจะเก่งแบบระดับหนึ่งอะแต่มันก็แย่เพราะเรื่องคินี่แหละฮะ <laughs> อย่างที่เห็นขนาด support อยู่ด้วยกันยังแบบมันยังได้คียากจริงๆนะต้องคอยยืนช่อง3จริงๆ <laughs> งั้นก็โอเคแล้วกันนะคลิปนี้ผมคงต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันได้ไหมเพราะว่าก็คงไม่ต้องมาโชว์อะไรมากแล้วนะครับนะเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่ามันได้คียากจริงๆแล้วก็ข้อเสียคือเรื่องของคีมันด้วยนะลูกแก้วพึ่งเยอะเกินไปว่ะแต่มันก็มีข้อดีอยู่นะครับคือ ถ้าเล่นเอาจริงก็เล่นได้นะยืนช่อง3ไปครับคอยที่จะตี stack defense ไปเรื่อยๆเอามาคอยแทงเอามาคอยฮิวให้ทีมได้ นะครับ ผมว่าถ้าฮิวเนี่ยเขาเพิ่มแบบจาก 8% เป็นฮิวประมาณหลัก 10% น่าจะดีอยู่นี้เยอะเลยผมคิดว่าถ้าเขาเอา passive ในการบวกคีเพิ่มเวลามันยืนช่อง3เนี่ยเปลี่ยนจากยืนช่อง3เป็นยืนช่องไหนก็ได้เนี่ยขอแค่โจมตีก็คือบวก5คีแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นตัวละครที่แบบว่า เก่งแบบมากๆระดับหนึ่งเลยอะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาบังคับให้ยืนช่อง3ไงถึงบวกคีเพิ่ม5คีเนี่ยมันเลยแบบว่า ทำให้ความถึกของมันเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะมันเลยไม่สามารถ stack defense ได้แบบต่อเนื่องไง ต้องรอวน turn ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเลย defense ขึ้นช้าจริงๆ คือตัวมันเองเนี่ย defense เป็นการ stack แบบว่า 30% นะถือว่าขึ้นสูงขึ้นไวแต่ว่ามันต้องรอวน turn จากการเล่น skill ของมันจาก passive ไปแล้วครับ นะทุกอย่างก็คือมันเชื่อมโยงหมดเลยเรื่องคีมันได้ยากคีไม่พอทำไงอ่ะยืนช่อง3ยืนช่อง3แล้วไง stack defense ได้ช้าขึ้น เปาะขึ้นไปอีกไม่ได้ถึงขนาดนั้นไปอีกคือกลายเป็นข้อเสียไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แหละครับนี่ก็คือความคิดเห็นของผมหลังจากการใช้งานของตัวละครมันเองนั่นก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ว่า มีความคิดเห็นยังไงนะครับคิดยังไงกับตัวมันเองก็สามารถพูดคุยมาได้นะครับมีคำถามที่อยากสอบถามก็สามารถสอบถามได้เสมอเลย ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ในคอมเมนต์ YouTube นะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับไปแล้วฮะ บ๊ายบาย วู้